สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ตอบโจทย์มากสำหรับคนที่เป็นสิวผิวหน้ามันหรือผิวแพ้ง่ายนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนแล้ววันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับไบร์ทกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยไบร์ทนะคะ ก็ได้ทำคลิปนะคะ ทดสอบนะคะ 14 วันนะคะสำหรับเจ้าตัว เจลล้างหน้าตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า PEURRi Clear All Acne นะคะ Cleanser นั่นเองนะจ๊ะ เป็นเจลทำความสะอาดนะคะ ผิวหน้านั่นเองเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้นะคะเขาอ่อนโยนมากนะคะ ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ และที่สำคัญเนี่ยตอบโจทย์มากสำหรับคนที่ผิวหน้ามัน หรือผิวเป็นสิวนะคะ ซึ่งไบร์ทเนี่ยได้ทำนะคะ ทดสอบไปแล้วนะคะ ถึง 14 วันนะคะ แล้วก็เห็นผลได้ชัดด้วยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยจะบอกแอบกระซิบนิดนึงนะว่าหัวสิวเนี่ยหลุดด้วยนะคะทุกคน เอาไงก่อน แต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยช่วยฝากกดไลค์ Subscribe กระดิ่งก่อนนะจ๊ะ ถ้ากดครบแล้วเนี่ยไปเริ่มกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยขอเกริ่นกระซิบนิดนึงเนาะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะสรรพคุณเขาเนี่ยหลักๆนะคะเขาจะช่วยในเรื่องให้สิวของเราเนี่ยไม่เห่อะนะคะ ทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่ก่อให้เกิดสิวตรงที่เดิมด้วยนะ และที่สำคัญเนี่ยควบคุมความมันนะคะ บนใบหน้าของเรานะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่แห้งตึงนะคะ หลังจากที่ใช้เนี่ย เพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยหลังจากที่ไปได้ลองใช้เนี่ยไบร์ทเป็นคนผิวแห้งนะคะ ทุกคน ใช้เจ้าตัวนี้แล้วเนี่ยหน้าไม่แห้งเอียดนะคะ ทุกคน ก็ยังมีความชุ่มชื้นไปในตัวเนาะ และที่สำคัญเนี่ยหัวสิวนะคะ หลุดจริงแบบไม่จกตาทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอ่อนโยนต่อผิวนะคะ ผิวบอบบางสามารถใช้ได้นะคะ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ แล้วคนเป็นสิวเนี่ยยิ่งใช้ยิ่งดีนะ เอาตัวเนี้ยจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ tie-in นิดนึงนะคะ หลังจากที่ได้ลองใช้ครบ 14 วันดีกว่าค่ะ ทาดา เป็นไงกันบ้างคะทุกคนหลังจากที่ได้ลองดูกันแล้วนะคะสำหรับไบร์ทน่ะได้ใช้นะคะครบ 14 วันสำหรับเจ้าตัว Peurri นะคะ เจลล้างหน้าลดสิวนั่นเองจ้า คือไบร์ทเนี่ยชอบมากทุกคนหลังจากที่ไบร์ทได้ใช้เนี่ยคือช่วงนั้นอะสิวไบร์ทจะขึ้นนะคะ บริเวณตรงนี้เนาะอันนี้ซึ่งแบบไบร์ทลงแป้งไปนะคะ อาจจะไม่เห็นรอยสิวเนาะแต่ว่าไบร์ทเนี่ยได้ใส่ภาพนะคะ before after ให้ดูแล้วนะคะ ก่อนที่เรา ครบกำหนด 14 วันเนาะหลายคนน่าจะเห็นแล้วเนาะเดี๋ยวจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขานะคะยังช่วยในเรื่องควบคุมความมันของบนใบหน้าของเราเนี่ยได้ลดน้อยลงด้วยซ้ำแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่ก่อให้เกิดสิวนะคะและแถมนะคะหัวสิวคือยังหลุดก็คือดีงามพระราม8มากราคาหลักร้อยขนาดนี้ไม่ตำไม่ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะเพราะเขาเนี่ยไม่มีสารนะคะก่อให้เกิดการระคายเคืองด้วยนะหากใครสนใจเจ้าตัวนี้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้นะคะทุกคนส่วนราคาเนี่ยเขาอยู่ที่229 บาทนะคะปริมาณเข้ามาอยู่ที่ 100 ml นะจ๊ะยังไงนะคะอย่าลืมไปเลือกลองกันดูเนาะปลอดภัยรับประกันนะคะเรื่องสิวเนี่ยหมดกังวลอย่างแน่นอนจ้าและสำหรับวันนี้นะคะทุกคนไบร์ทนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยช่วยฝากคลิกไลค์ Subscribe กระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะถ้าใครนะคะอยากให้ไปทำคลิปวิดีโอตัวไหนนะคะลองคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้กันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวไบร์ทนะคะจะพยายามทยอยตอบทุกคอมเมนต์นะคะยังไงนะคะฝากเจ้าตัวนี้ไว้ด้วยนะคะนี่ love.